สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเนาะในวันสงกรานต์วันสงกรานต์นี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนเนาะใครที่กลับบ้านกลับช่องป้าอ้อยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเพื่อนคนไหนก็ไปเที่ยวก็ขอให้สนุกในวันสงกรานต์เนาะป้าอ้อยก็ไม่ได้ไม่ได้ขายของช่วงวันสงกรานต์แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปแต่วันนี้จะมาทำคลิปให้ดูเนาะอันนี้คือลูกไม้ ลูกไม้ที่อยู่ในกระถางหกนิ้วเนี่ยเข้าเป็นโกแบบเนี้ยที่ป้าอ้อยบอกว่า อ่าค่ายเพื่อนๆแหละต้นนี้มันยังไม่มีใครเอฟเพราะว่าน้ามันยังเพิ่งจะเปิดมาประมาณนี้เนาะเนี่ยป้าอ้อยใบที่มันแบะๆข้างล่างไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆตัดทิ้งได้เลยนะให้ทรงใบเขาขึ้นมาแบบเนี้ยให้มันสวยๆแบบเนี้ยให้มันตรงๆอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นวิธีการที่เราอ่าแต่งบอนซี่ของเราให้สวยเพราะว่าช่วงเนี้ยบ้านป้าอ้อยฝนตกมันมีฝนตกนะมีมาซ่องวันแต่ตกไม่เยอะหรอกแต่ใบบอนมันตกแรงแต่ใบบอนอ่ะมันแบะหมดแล้วเราบอนนอกตู้เราต้องตัดนะจ๊ะนี่ป้าอ้อยก็เอามาตัดหมดนี่เนาะวิธีดูแลรักษานะจ๊ะนี่แล้วก็อย่างนี้กอหนึ่งลูกไม้ก็เลือกแต่อันนี้ป้าอ้อย <laughs> ตัดไปหมดแล้วไอ้ที่มันแบะตัดออกไปเมื่อกี้นี่แหละเออเนี่ยให้มันเนี่ยเราก็จะเลี้ยงให้มันเป็นกอแบบนี้เนาะนี่เห็นปะจ๊ะอันนี้ก็เลือกเลือกจากเพื่อนๆไม่เอาป้าอ้อยว่ามันสวยดีนะเดี๋ยวป้าอ้อยจะเปลี่ยนกระถางให้ดูแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆต้นไม้ของเราเนี่ยในเมื่อมันแน่นแบบนี้มันเป็นกอแบบกระถางนี้เพื่อนๆป้าอ้อยบอกแล้วว่าลูกไม้ไข่ที่สร้างป้าอ้อยไปหรือบอนซี่ที่มันเป็นกอที่มันเป็นกระถางหกนิ้วอ่ะของเพื่อนๆที่มีอยู่อ่ะมันไซส์ประมาณอย่างป้าอ้อยแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะพอเขาได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วมันจะโตไวมากเลยเนี่ยป้าอ้อยเอามาเปลี่ยนแล้วนะอ่าซ่อมกระถางเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูที่เปลี่ยนอันนี้ป้าอ้อยขอเก็บก่อนเนาะนี่ป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูจำได้เปล่าเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระถางแป้เพื่อนๆตอนนั้นค่ายเพื่อนๆมันมีอยู่ซ่องใบเพื่อนๆจำได้ไหมต้นเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเนี่ยคือใบเก้าของเขาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใบเนี่ยเนี่ยใบนี้ใบเก้าของเขานะเพื่อนๆแล้วก็ใบนี้ใบนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะมันล้มหุบวะ <laughs> และอันนี้คือใบไม้ใบไม้ของออกมาอันนี้ก็คือใบไม้อันนี้ใบไม้แล้วมีดอกออกมาด้วยนี่เพื่อนๆเปลี่ยนกระถางออกมานี่สวยเฉงกระเดะเลยนี่ให้ดูต้นเดียวตอนนั้นป้าอ้อยก็เพิ่งจะขายแค่ร้อยเดียวเองอันเนี้ยร้อยเดียวหรือว่าร้อยสิบบาทเนี่ยแหละเห็นป่ะเพื่อนๆมันใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะเดี๋ยวป้าอ้อยให้เปรียบเทียบเนี่ยจากกอเห็นป่ะกอแบบนี้เนี่ยให้ดูดิเห็นป่ะมันจะใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันมีพื้นที่ห้าอาหารของมันได้เยอะไงจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่แหละป้าอ้อยก็เปลี่ยนจากกระถางหกนิ้วนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ยเอามานั้นนี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะเก็บเกสรแล้วนะป้าอ้อยจะ จะผสมเกสรเองเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยจะบอกว่าย่างกับนมเย็นเลยว่านมากเลยเพื่อนๆเห็นปะจ๊ะ นี่เดี๋ยวสวยแบบนี้แล้วป้าอ้อยก็เอามาค่ายถ้าเกิดมีคนซื้อป้าอ้อยก็ค่ายเนี่ยป้าอ้อยก็จะต้องอัพกระถางขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยมันจะมีอยู่สี่กระถางอันนี้กระถางที่หนึ่งนี่เดี๋ยวป้าอ้อยข้อวางตรงนี้เนาะ ต่อไปกระถางที่สอง กระถางที่สองก็คือธรรมดาธรรมดามากเลยเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวให้มันอินตรงนี้หน่อย ใบมันนักมันชอบโอนไปทางนู้น <laughs> บอกให้ใช้มันอยู่ทางนี้ เนี่ยเพื่อนๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันก็คือบอนซี่แดงธรรมดาแต่ว่ามันคือลูกของพญาฟ้ารั่วไง ป้าอ้อยเอาเลยมาเลยเอามาเพื่อนๆจำได้ปะที่ป้าอ้อยค่ายในนามลูก ลูกพญาฟ้ารั่วแล้วมันเป็นลูกพญาฟ้ารั่วจริงๆเพื่อนๆเนี่ยแล้วเนี่ย ดูลูกสิแล้วนี่มีนอกขึ้นมาอีก นี่ให้ป่ะจ๊ะ เนี่ย แล้วลูกเนี่ยแม่กับลูกอยู่ห่างกันขนาดเนี่ยหัวจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย แล้วเนี้ยดูสูงใหญ่มากเลยนี่ลูกพญาฟ้ารั่วป้าอ้อยก็เลยเอามาเนี่ยใบเนี่ยเดี๋ยวจะเก้าแล้วนะ ถ้านั้นอ่ะก็ตัดได้นะจ๊ะแบบเนี้ยแต่ป้าอ้อยยังไม่ตัดเดี๋ยวให้มันโสมอีกหน่อยนึงก็ตัดได้เพื่อนๆเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยวิธีการของเราเนาะนี่คือยุคลูกพญาฟ้ารั่วที่ป้าอ้อยมาเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วนะนี่ ต้นที่สองป้าอ้อยข้อวางตรงนี้ก่อน ต่อไปต้นที่สาม ต้นที่สามก็ลูกไก่ ลูกไก่สวรรค์ อุ้ยสูงเกิน <laughs> ไม่มีใครซื้อป้าอ้อยบอกว่ามันสวยไม่มีใครซื้อก็ป้าอ้อยดู <laughs> สติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ย แล้วดูเนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่า ต้นนี้เท่านิ้วป้าอ้อยเลยนะนี่นี่คือใบเก่าเข้ามาล้วงหมดแล้วป้าอ้อยมาเปลี่ยนกระถาง มันใหญ่ทีเนี่ยเพื่อนๆต้องจำได้เห็นป่ะไม้เล็กก็ยังมีไม่ไม่มีใครซื้อ <laughs> เนี่ย เออป้าอ้อยก็มาใส่มันกลับสูงเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ป้าอ้อยจะให้ดูใบ เนี่ยมันขี้เล่ทั้งนั้นเพื่อนลองดูดิ มันสวยป้าอ้อยชอบนะบอนแป๊กๆใบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเอาความสวยเนี่ยจะสวยจริงๆแล้วลูกเต็มอกเลย ป้าอ้อยก็เลยยกมานี่เห็นปะต้นที่ทราบเนี่ยพอใส่กระถางแปดนิ้วเพื่อนๆเห็นไหมต้นเขาจะสูงจะใหญ่จากลูกที่มีต้นสองต้นมันก็แตกเป็นสามซี่เลยเงี้ย มันแตกไหวมันไหวเพื่อนๆแล้วมันก็ทำแบบว่ามันมีอาหารเยอะประมาณนั้นเนาะป้าอ้อยคิดเอาเอง ใช่เดี๋ยวป้าอ้อยจะเปลี่ยนซ่องกระถางมากิ้งให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวสักอาทิตย์นึงเอามาอัปเดตกัน แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งต้น ต้นนี้ตอนแรกก็ใบเขียวๆแบบบอนใบยาวแหละไม่เปิดนะเพื่อนๆไม่มีใครเอฟป้าอ้อยหรอกแล้วเนี่ยป้าอ้อยก็เลี้ยงออกมาเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆ แล้วดูดอกสินี่ ขึ้นมาแล้วแล้วดูเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วนี่ ดูแม่กับลูกเท้ากันเลยแล้วก็แถมออกลูกเล็กออกมาค้างๆอีกตอนแรกอะ่ะ มีแม่ต้นนี้มีลูกต้นนี้เท่านั้นแหละอันนี้ลูกเล็กออกมาด้วยเลยให้มาจากเพื่อนๆจ้าแล้วเนี่ย กัดนะกัดซี่ออกดอกส้มบูนดอกก็ส้มบูน การดอกนี้เท่านิ้วป้าอ้อยเนี่ยเท่านิ้วเลยนะจ๊ะการดอกทั้งต้องก่อเลยนะเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอามา จะเก็บเกสรจะมาผสมพันธุ์พอป้าอ้อยจะเก็บเกสรนะจะไม่เอาอันนี้มาผสมพันธุ์กันหรอกเพราะว่าซี่ซี่เขาจะเป็นลายบอยจะห้าเนี่ยจะรอเนี่ยลูกพญาฝารั่วนี่แหละจะรอใบแดงเขาบอกว่าแม่นะให้ซี่พื้นๆเพื่อนๆถ้าเกิดพอนะให้ห้าลายๆอ่าทรงแปลกๆอะไรเงี้ยไปผสมกับแม่ที่เป็นซี่พื้น จะได้ลูกไม้ที่สวยเดี๋ยวป้าอ้อยจะทำแบบนั้นเนาะ ฝั่งเข้ามาไม่รู้หรอกเนี่ยเพื่อนๆแล้วขี้เล่ตรงไหนเห็นป่ะจ๊ะ นี่ก็คือลูกไม้ซี่กระถางนี้คือลูกไม้ที่เปลี่ยนกระถางแล้ว ไม่เกินสองอาทิตย์เพื่อนๆจะได้เนี่ยก่อใหญ่แบบนี้เลยเนาะ เอาละจ้ะ ต่อไปวันนี้ป้าอ้อยก็จะมาทำไอ้นี่ปลูก ปลูกต้นไม้กันเพื่อนๆวิธีการปลูกต้นไม้ก็คือปลูกนี่ไง ชิ้นเพาะ ที่ป้าอ้อยผ้าไว้นอกตู้เพื่อนๆ แล้วก็ปลูกใส่กระถางไว้แหละป้าอ้อยก็ต้นไหนสูงต้นไหนใหญ่ป้าอ้อยก็ดึงมาทีละ อ่ากระถางละต้นสองต้นวันนี้จะมาใส่กระถางสี่นิ้วนะจะใส่แค่ต้นเดียว ไม่ใส่หกนิ้วหรอกใส่สี่นิ้วบ้างเพราะว่าหกนิ้วเดี๋ยวพื้นที่มันเต็ม ดินนี่คือดินก้าวล้วนๆแล้วก็นี่ ใบก้ามปูมากขี้วัวของป้าอ้อยนี่จะเป็นทรงแบบนี้นี่ใบขี้ขี้วัวมากของป้าอ้อย จะมีกิ่งก้านบ้างป้าอ้อยก็จะเลือกกิ่งก้านที่มันนั้นนะออกบ้างและอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือขี้วัวมากที่ป้าอ้อยทำจากน้ำ น้ำขี้วัวขี้วัววันนั้นอะเห็นปะเพื่อนๆเห็นชัดไหมโอ้แดดออกพอดี เออนั่นแหละป้าอ้อยก็เอาตากแดดไว้นี่นี่มันก็จะเป็นผงซุยๆอย่างงี้มีมีมีไอ้นี่ด้วย มีฟางเนี่ยเอาเท่านี้พอครึ่งอันนี้พอมันได้กระถางเดียวแหละป้าอ้อยเอามาครึ่งเดียว เพราะว่าป้าอ้อยทำน้อยไงวันนั้นเนี่ยแล้วก็ผสม มีดินเก้ามีใบก้ามปูมากป้าอ้อยเอาอีบักมากตรงริมๆนะไม่ได้เอาที่ว่ามากติดขี้วัวพอป้าอ้อยมาใส่ปุ้ยขี้วัวอันนี้ นี่อันนี้มันก้านมันยาวเพื่อนๆก็เอาออก เพราะถ้าเกิดมากขี้วัวมันจะมีไอ้ตัวแมลงตัวตุ้นตัวอะไรนะเยอะ เพราะว่ามันมากินขี้วัวไงแล้วมันก็ช่วยกินใบก้ามปูให้มันย่อยด้วยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้าป้าอ้อยว่าป้าอ้อยจะแผกใส่ทุ่งค่ายนะเพื่อนเพราะมีคนท่ามาเยอะ เดี๋ยวพอนั้นป้าอ้อยต้องซื้อสตาร์เกิลมาใส่ นี่ นี่ให้ป่ะเพื่อนๆเราก็คลุกให้มันเข้ากันอย่างนี้แหละ มีดินเก้า ดินเก้าที่ขอออกจากกระถางนี่แหละอุ้ยตากมาเป็นเดือนแหละ ไม่ต้องกังวลแล้วก็ใบก้ามปูมากไหมนี่แล้วก็ปุ้ยขี้วัวป้าอ้อย ก็คือขี้วัวมากนั่นแหละมากแล้วก็มีน้ำจุลินทรีย์น้ำแดงเห็นปะ ทำไปเถอะเพื่อนๆใครทำได้ก็ทำจุลินทรีย์น้ำแดงป้าอ้อยทำไม่เคยคาดนะคาดยุดท่วงเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้ว่าจะทำใหม่ เนี่ยเพื่อนๆ อันนี้ก็คือชิ้นผ้าที่ป้าอ้อยเคยให้เพื่อนๆดูแล้วอันนี้สยามนนทเขตเนี่ยไม่รู้ว่ายายเขาเขียนชื่อผิดว่านี่คือชิ้นผ้าป้าอ้อยจริงๆนะให้ดูชิ้น แล้วดูต้น ชิ้นผ้าเนี่ยต้นใหญ่มากเลยเห็นปะป้าอ้อยก็จะใส่กระถางสี่นิ้วกระถางละต้นนี่ เตรียมมาพร้อม ผ้าชิ้นใหญ่ก็ได้ต้นใหญ่จะเกี่ยวกับเปล่าป้าอ้อยว่าเราผ้านอกตู้นี่แหละป้าอ้อยเอาไว้นอกตู้อะ ชิ้นใหญ่ดีป้าอ้อยเคยเอาอบที่ทำให้เพื่อนๆดูอะที่อยู่ในขวดน้ำมั้งอะไรมั้งป้าอ้อยลองมาหมดแล้วนะเพื่อนๆจ้า มันไม่ มันเป็นฝ้อยอะ มันเหมือนไหมจิ้มฟันอะ ป้าอ้อยก็เลยไม่เอาเราเอาแบบนี้แต่ก็ประมาณสองเดือนนี่ป้าอ้อยจะให้ดูนี่ เนี่ยพอปลูกใส่กระถางสี่นิ้วกันเนี่ยใหญ่นะ เลี้ยงสักอาทิตย์หนึ่งนี้ค่ายได้เลยนะห้าสิบบาทสามสิบห้าบาทแล้วก็ว่าไปอันนี้สยามนนทเขตได้แบบหนึ่ง เดี๋ยว ป้าอ้อยหัดที่ไส้ก่อน ขาดขาด เนี่ย ก็ค่อยทำไป ทำไปฝนเริ่มตกเนี่ยเพื่อนๆนี่เอามาซ่องต้นเนี่ยชิ้นผ้าให้ป้าชิ้นผ้าป้าอ้อยก็เนี่ยให้ดูให้ดูชัดๆเลย ชิ้นผ้าจริงๆ ไม่ได้มัวเมีย ก็ดึงมาจากกระถางหน้าบ้านนั่นแหละก็บอกแล้วว่าพอมันผ้าได้เยอะป้าอ้อยก็จะดึงมากระถางละต้น ป้าอ้อยก็จะมาใส่นี่ว่ะแบ่งปันเพื่อนๆ ไม่มีไร่ต้นหรอกมีไร่ต้นเพื่อนก็ไม่ซื้อ เอาต้นเดียวพอ <laughs> สยามนนทเคหรือเปล่าไม่รู้นะธรรมดาสยามนนทเคมันจะกัดซี่แบบนี้ <laughs> ใหญ่มัวพ่อหนูใหญ่ชอบใส่ปลายมัวเดี๋ยวไว้มันโตมาอีกหน่อยก่อน นี่อันนี้สุนทรภู่นี่นี่ก็ชิ้นผ้าเห็นปะ นี่สุนทรภู่ เพื่อนๆสุนทรภู่ป้าอ้อยบอกไว้ยังไงตอนเลี้ยงอะ่ะ มันดูไม่สวยใช่ป่ะใบหน้าหน้าตึ๊บตึ๊บตับตับเพื่อนๆเลี้ยงให้เข้ากัดซี่ให้เข้าเต็มล้างเพื่อนเห็นไหมคิดสั้นน่ะ สุนทรภู่นั่นเพื่อนดูที่มันขี้เล่ตรงไหนมันสวยมากเลยนะยังกับนางฟ้านู่นนะ หน้าเต็มล้างเข้าอ่ะนี่ ดู นี่คือลูกนี่ชิ้นผ้า เชื่อป้าอ้อยเถอะผ้าจะตั้งไว้ข้างนอกแบบป้าอ้อยนี่นะเพื่อนไม่ผิดหวังถ้าต้นขนาดนี้ใครเลี้ยงตายก็เออจบทุกอย่างจบ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นคุณซี่วิชัยมั้ง เนี่ย ไม่คุณซี่วิชัยก็นั่นแหละแล้วแต่ แต่ไม่ใช่ไม่น่าใช่หนังไม้หรอกอันเนี้ย มันน่าจะเป็นคุณซี่วิชัยแหละไม่ผิด โอ้โหซับซ้น นี่เสร็จแต่เพื่อนเห็นปะจ๊ะดูสิดูนี่นี่ชิ้นผ้านะจ๊ะเนี่ยชิ้นผ้าชิ้นผ้าที่ไว้ไว้นอกตู้นี่เพื่อนดูการแย่การทูบอีก ป้าอ้อยก็ไม่มี จริงๆไม่มีไอ้เปรียบเทียบเพราะป้าอ้อยไม่ผ้าไม่ไม่อบไม่อึบแล้ว แต่ก่อนเคยอบไม่อบหรอก ป้าอ้อยว่าอย่างนี้แหละปลูกอย่างนี้แหละเราปลูกบ้านๆ เราสำหรับนี่นี่ให้ดูนี่ก็ชิ้นผ้า <laughs> ดูควรอิ่มไหม เพื่อนๆสังเกตเถอะชิ้นผ้าถ้าต้นแข็งแรงจะมีต้นเดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อแบบว่าบอนซี่แล้วกระถางเล็กๆสี่นิ้วถ้ามันมีห้าใบหกใบ ก้านเท่าหมายจิ้มฟันก็ชิ้นเล็กแหละชิ้นเล็กก็ใบจะดกถ้าชิ้นใหญ่ ใบจะมีอันเดียวแบบป้าอ้อยอย่างนี้แหละ <laughs> ทุกอันเพื่อนๆเคยเห็นของป้าอ้อยมีห้าใบไหมไม่มี ชิ้นเท่าบ้านเอาสังเกตเอา มันก็แล้วแต่ความถนัดของไข่ของไข่ของป้าอ้อยหัวมันเยอะไงแล้วป้าอ้อยแบบมันได้ไอ้นี่เป็นส่วนใหญ่ป้าอ้อยก็ ทำตามที่ตัวเองทำมาแหละ เอาแบบง่ายๆแล้วป้าอ้อยก็มาทำคลิปแบบนี้เพื่อแบบพี่ป้านาอาที่ปลูกนอกตู้โดยเฉพาะก็จะได้เออทำง่ายๆตามกันแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ดูสิเนี่ย เห็นปะล่ะ เนี่ยเรียบร้อยนี่ดูชิ้น นี่ ชิ้นผ้านะจ๊ะ ไม่ได้ปาดจอมนะจ๊ะ อันนี้เหมือนจะเป็นไอ้นี้นะนาคราชเนี่ย ผ้าไอ้นี้ไว้ <laughs> ดูชิ้น ชิ้นทำบ้าน ใหญ่ผ้าเมื่อเมื่อเคือง อันนี้นาคราชเพื่อนๆ ผ้ามันโกดปะอ้อยยังไงก็ไม่รู้ ก็บอกแล้วบางทีก็ผ้าซี่แหละลูกเท่าลูกมากูดใหญ่ผ้าซี่ เขาว่ามึงจะผ้าอะไรเล็กที่ผ้าเอาไปไว้ตรงไหนวัดไหวเขาเหรอเออเป็นเรื่องของเขาก็เรื่องจริงไงเนาะ ผ้ามันเท่านี้แหละนี่ได้มาซ่องต้นนาคราช <laughs> เพื่อนๆดูชิ้น ใหญ่ถ้าเพื่อนๆได้ไปใครเอาไปเลี้ยงแล้วตายนะ ป้าอ้อยก็หมดคำจะพูดเด้อ เนี่ยปลูกแบบนี้โอ้โหเมื่อมันชุ่มหัวใจนะจ๊ะมันใหญ่ดิ เราปลูกนะเออพอฝนลงแล้วมาปลูกนี่มันก็ชุ่มหัวใจ ฝนไม่ลงโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยห่อเหี่ยวนี่เข้ามาไอ้นี้นะขยายถนนนะบ้านป้าอ้อยที่ป้าอ้อยไปเอาใบก้ามปูที่ใต้เพื่อนๆดูเขาขุดไปหมดเลยไม่มีใบก้ามปูเก็บเลยนี่ไม่รู้จะไปเก็บทางไหนเลย ป้าอ้อยว่าจะทำใบก้ามปูค่าย <laughs> มันดันมาไอ้นี้ไอ้นี่เท้าพันตาเพื่อนๆเท้าพันตานี่หัวเล็กยายผ้าครึ่งเลยล้างอันข้างบนอัน นี่ มันก็คือไม่ใช่จอมหรอกเอาตูดฟังอันนึงอันเนี้ย แล้วก็เอาหัวฟันฟังอันนึงพันตา เนี่ยป่ะจะมาว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ยอันเนี้ยก็หัวเล็กนิดเดียวเท่าปลายก้อยแต่ดูต้นดิต้นก็เท่าเหมือนพวกเมื่อกี้ไงแหละที่ผ้าเนี่ยเห็นไหม บอกอ้อยว่ามันอยู่ข้างนอกตู้อะเมื่อว่ามันสร้างให้ตัวเองแข็งแรงอะประมาณนั้นเนาะเพื่อนเนาะ มันก็เลยน่อใหญ่มั้งใช่ป่าววะ เกี่ยวกันบ้างไม่รู้นะ คิดเอาเองนี่แหละ กิ่งไม้ที่มันเล็กๆอะใส่ได้ก็ใส่มันไปเถอะอันนี้ อะไรนะ เนี่ยไก่ทองประเสริฐ อันนี้มันจะเป็นหัวเหล็ก ปลูก เพื่อนๆก็ไอ้นี่ใส่เอ่ออ่าการกิ่งที่มันมีบ้างอะยาวๆเล็กๆอะ ก็ใส่ไปเถอะเพราะว่ามันเพื่อช่วยให้เราไอ้นี้ให้ดินมันโปร่งมั้งเหมือนกันนะไอ้กิ่งก้านน้อยๆอะ แต่ใหญ่เขาไม่เอาแล้วเข้าเข้าร้อนออกหมดแต่ป้าอ้อยเอา ป้าอ้อยว่ามันทำให้ไอ้นี้ดี นี่ห้องเฮิรน นี่ดูชิ้น ห้องเฮิรนเพื่อนห้องเฮิรนก็เลี้ยงนะอย่ามาว่าไม่มีค้าบอนเก้าเนี่ยยังไม่มี ป้าอ้อยอะซี่ปาดยศเลือดอะไรเงี้ยหมดเลยนะ ไม่มีเลยนะมันมีผ้าไว้นี่แหละมันไม่ขึ้นพญาพันวังก็ไม่ขึ้น นี่ คุยนานเนาะคุยนานก็นั่นแหละทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆ ป้าอ้อยอะ บางคนถามว่าป้าอ้อยทำอะไรว่าพูดเลยพูดเก่งไอ้นี้ทำไอ้นู้นไอ้นี้โอ้ป้าอ้อยก็ต้องทำนะจ๊ะอันนี้พระนครเพื่อนๆพระนครนี่ดูชิ้น พระนครของป้าอ้อยใบกลมจริงนะแล้วก็แบบซี่ได้ใจจริงๆนะจ๊ะค่ายไป เยอะแล้วจะไม่ค่อยมีแล้วนะรอบเนี่ยป้าอ้อยเลือกกระถางเดียวประมาณสิบต้นได้ป้าอ้อยว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์นะจ๊ะพระนคร เอามาเนี่ยใส่กระถางเนี่ยประมาณตอนนี้ที่มีอยู่นะประมาณห้าต้นเพื่อนดูดิใส่กระถางซี่นี่ใหญ่เลยเพื่อนเลี้ยงพอรากเดินดีก็ได้เลยนี่ นี่แหละ ยากทำ ป้าอ้อยก็ปลูกมา เข้าปีที่สามเนาะค่ายบอนซี่ปลูกกับปลูกมาก่อนแต่ค่ายบอนซี่นี่ก็ประมาณน่าจะเข้าปีที่สามแต่ยังไม่เต็มสามปีหรอกจ้ะ ทำผิดทำถูกก็ทำมาเรื่อยๆแล้วแหละลองทุกอย่าง ลองแล้วอันไหนที่อ่ามันได้พ้นจริงดีจริงก็จะมาบอกอันนี้ศิลาหุ้มทอง จากน้านะดำดำดำมืดมืดดำแล้วก็นั่นแหละมันไม่สวยพอผ้าออกมาเนี่ยซี่ทอง อันนี้ศิลาหุ้มทองจริงๆเปิดน้าซี่ทองมาเลยจ้ะ เพื่อน เอามาจากต้นกระถางหน้าบ้านที่ว่าเอาไว้เป็นต้นแม่น่ะผ้าไส้ไว้มีประมาณยี่สิบไม่ได้มั้งขึ้นน่ะซ่องกระถาง สิบเจ็ดสิบแปดแหละ ก็หัวเท่ากับปันเพื่อนๆนี่เห็นปะ ดูทีนี้ ครอบอ้อยจะไม่มีซ้ำซ้ำใบสี่ใบเพื่อนๆสังเกตดูได้ตามในอะไรอะที่เข้าปลูกกันกระถางเล็กๆสี่นิ้วมันจะมีซ้ำใบสี่ใบ <laughs> บอกอ้อยมีใบเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าชิ้นใหญ่ ถ้าบอนซี่ผ้าชิ้นเล็กอะมันจะขึ้นมามีไล่ใบ อันนี้อันนี้เมื่อจะเป็นยักษ์ ยักษ์อะไรวะโอ้โห เราหัว โอ้ก็โอ้อันนี้ชิ้นเดียวนะ นี่ อันเนี้ยชิ้นเดียวแต่มันมาออกนอกค้างนะเพื่อนๆเนี่ยมันชิ้นผ้านะเนี่ย อันนี้สงสัยจะเป็นยักษ์อสูรอินทราอะไรนะ แต่แต่ชิ้นมันใหญ่มันมาออกนอกค้างเพื่อนๆปลูกไปเลยชิ้นผ้านั่นแหละแต่มันมาออกนอกค้าง เดี๋ยวต้องดูชื่ออันเนี้ยจะเป็นอสูรอินทาหรือว่า อ้าวอันนี้มีหัวบอนด้วย นี่มีแง้งบอน <laughs> มันดินเก้าไง อสูรอินทาเนี่ย โอ้โอ้โอ้ กระตาหลม เดี๋ยวกระทั่งไม่พอวางนี้ก็ อีกสามต้นเพื่อนๆเดี๋ยวฟังคุยไปก่อน ป้าอ้อยก็เดี๋ยวคุยไม่จบก็ทำมาประมาณสองเดือนหรือจะสามเดือนครั้งแรกเลย ป้าอ้อยก็ซื้องาวกวนอูมาปลูกไว้เยอะแล้วก็ไอ้นี่ เงาะทอดรูปนี่เพื่อนอันนี้ใบเนี่ยเมื่อมันจะแก้แหละศิลาหุ้มทองเนี่ยเพื่อนๆดึงไปเลยเพราะอันเนี้ยมันนานแหละ นี่เห็นปะมันนานแล้วมันเหี่ยวแล้วเนี่ยแต่ให้ดูซี่ซี่ได้ใจแล้วดูใบไม้ ดูชิ้นนี่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเราแกะเข้าอ่ะเดี๋ยวเข้าก็เกิดไหมเพื่อนไม่ต้องไปเสียดายเพราะฉะนั้นป้าอ้อยบอกแล้วใบที่มันไม่สวยตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายจ้ะเดี๋ยวเขาขึ้นไหมสวยงามเองเนี่ย ป้าอ้อยปลูกมาก็จะประมาณสามเดือนลองผิดลองถูก สำหรับการชิ้นผ้าป้าอ้อยว่าผ้าชิ้นใหญ่ก็จะได้แบบนี้แหละแบบที่ป้าอ้อยเห็นเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบปลูกอยู่บ้านอ่ะไม่ได้ปลูกค่ายอ่ะขนาดป้าอ้อยปลูกค่ายป้าอ้อยยังใส่ชิ้นใหญ่เลย เราก็ไม่ต้องอบหรอกตั้งอยู่ข้างนอกรดน้ำสามวันรดทิ้งป้าอ้อยอะ สามวันรดทีรดแบบกระเทอะกระเทินบ้างอะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อยก็ไม่ไม่ไม่รดทุกวันไม่รดเช้าเย็นด้วยสามวันรดทีบางทีก็แห้งแกลก ก็ไม่ตายป้าอ้อยก็เคยมาทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าเข้าไม่ตายบอนซี่อ่ะ เนี่ยแล้วเนี่ยป้าอ้อยก็ทำมาเนี่ยทำมาทำมาออกมาเป็นแบบไหนป้าอ้อยก็มาให้เพื่อนๆดูนะ ทุกครั้งจะอะไรก็อัปเดตอันนี้ใกล้สมิงเพื่อนๆก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูตลอดเวลาไม่เคยที่จะอยากให้ดูว่าอันนี้ก็ชิ้นเล็กชิ้นผ้าเห็นป่ะเพื่อนๆชิ้นนิดเดียวแค่ล้างน้ำให้ดูไหมเนี่ยกระติดหนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย เขาก็ขึ้นมาต้นโตเหมือนกันเนี่ย จะว่าว่าเอ่อผ้าชิ้นใหญ่ต้นใหญ่ มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกป้าอ้อยว่าเนี่ยบอนผ้าแล้วไว้นอกตู้อะ แล้วให้มันโดนแดดโดนเนี่ยแดดลอยฝนลอยอะไรของมันแบบเนี้ย มันจะแข็งแรงดีเพื่อนๆมันจะแข็งแรงดีอันนี้หมดยังอันนี้หมดเลย เสร็จ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปตั้งสู้เลย เพราะฉะนั้นนี่เพื่อนๆดูนี่เห็นเปล่า เนี่ย เพื่อนๆทำแบบป้าอ้อยนี่ก็จะได้บอนซี่เนี่ยแบบ ต้นโตใหญ่แข็งแรงเนี่ยพร้อมเลยนะพร้อม พอใส่แต่พอถ้าทำแบบนี้ก็ ถ้าเกิดว่าไข่ไม่มีตู้ก็ตั้งอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยใส่น้ำเลยรอน้ำไว้เลยปล่อยให้เข้าโตไปเลยแบบนี้แหละ ถ้าใครมีตู้ก็เอาไปใส่ตู้อีกหน่อยเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เนี่ยบอนซี่ นี่กระถางนึงมีต้นเดียวต้นเดียว อ่าบางอันก็จะมีใบที่ซ่องออกมาแล้วเพื่อนๆแต่รับรองว่าแข็งแรงแล้วก็สวยแน่นอนเพื่อนๆก็ลองทำตามป้าอ้อยนะจ๊ะ แล้วสำหรับบอนซี่ที่มันจะ สมควรแบบว่าปลูกปลูกอ่าบนไอ้นี่ได้แล้วอะกระถางแปดนิ้วอะ เพื่อนๆก็สามารถย้าย ย้ายเข้าใส่กระถางแปดนิ้วได้เลยเพื่อนๆจ้า เขาก็จะได้ไอ้นี่นี่อึ๊บนี่เจริญงอกงามแล้วก็สวยงามเนาะ แบบนี้นะเพื่อนๆนี่เห็นปะจ๊ะ หรือใครจะซื้อป้าอ้อยก็ได้นะป้าอ้อยค่ายนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ <laughs> ค่ายนะกระทั่งละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง เพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ถ้าเกิดใครจะรับเนี่ยเนี่ยมีซี่กระทั่งเนี่ยเนาะ โอ้โหมีไก่ เนี่ยเป็นลูกไม้ทั้งนั้นแหละเพื่อนๆแต่เนี่ยรับรองนี่ลูกฝารั่วด้วยเนี่ยเอาลูกฝารั่วไว้ข้างล่าง นี่ เอาอันนี้ไว้ข้างหน้า สวยมากเลยโอ้ยสีชมพูนมเย็นนมหวาน น่ากินน่ากินเอาแล้วจ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอ่าสำหรับบอนซี่ที่ต้นเล็กต้นเอ่อไม่ใช่อยู่กระถางหกนิ้วถ้าเกิดมันแน่นเกินไปได้เวลาเปลี่ยนกระถางก็แนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะเขาก็จะได้เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามนี่ออกดอกออกผลอ่าเพื่อบอนซี่สวยๆของเราเนี่ยจากซองใบก็เป็นซี่ใบเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะตอนนั้นที่อยู่ในกระถางหกนิ้ว อ่าไอ้ลูกฝารั้วนี่ก็จะมีอยู่ใบเดียวคือใบเนี่ย <coughs> แล้วก็มีลูกซ่องต้นพอเปลี่ยนกระถางแล้วก็แตกใบไหม้แล้วก็มีลูกเพิ่มมาอีกซ่องต้นเพื่อนๆนี่แล้วก็เหมือนไก่เนี่ย ไก่ลูกไก่สวรรค์เนี่ยตอนนั้นก็มีต้นเดียว แต่นี้เราก็มีลูกอยู่สองต้นหรือสามต้นพอเปลี่ยนกระถางนี้แทงรอดไหมแล้วก็มีลูกเพิ่มมาอีกสามสี่ต้นเลยนี่ และอันนี้ก็เหมือนกันจากที่ดำๆเขียวๆอยู่กับกัดซี่มาช่วยแล้วก็มีดอกนี่เพื่อนๆเนี่ยให้มาการที่เราปลูกถามว่าใช้ดินอะไรดินมักใบก้ามปูเพื่อนๆดิน ป้าอ้อยก็จะใช้ดินเล็กน้อยพอป้าอ้อยมักใบก้ามปูเองแล้วป้าอ้อยก็เอาก้นๆอ่ะมันก็คือจะเป็นดินเยอะเลยเนาะผสมกันเท่านั้นป้าอ้อยไม่ได้ใช้อะไร แต่ที่ที่ป้าอ้อยจะใช้รถก็คือจุลินทรีย์สร้างเคาะแซงประมาณนั้นถ้าไม่มีก็หนามขี้วัวนะเนี่ยนั่นก็รดหนามขี้วัวที่ทำให้เพื่อนๆดูวันนั้นเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเขาได้กินแล้วทั้งนั้นมันจะไปพ่นด้วยหรือเปล่าป้าอ้อยก็ไม่รู้เนาะแต่ก็เอามาให้เพื่อนๆดูอัปเดตประมาณนี้ แล้วก็สำหรับชิ้นผ้านะเพื่อนๆก็ลองดูนะจ๊ะ ผ้าเนี่ยแล้วก็เลี้ยงนอกตู้แบบอ้อยเนี่ยชิ้นให้ดูต้นชัดๆนี่ ต้นเข้าก็จะต้นใหญ่แบบนี้นี่ให้ดู คืบหนึ่งสูงเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยเห็นไหม แล้วดูใบนี่ใบใหญ่กว่าเลียนสิบเด้อเพื่อนๆเด้อมันไม่ใช่ว่าลูกกระจอกกระแจกเด้ มันออกมาคือแบบนั้นเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูลองทำตามดูนะจ๊ะถ้าป้าอ้อยแนะนำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยเนาะแต่ป้าอ้อยทำแล้วเห็นแล้วแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ สุดท้ายนี้เออถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ยป้าอ้อยก็ขายนะจ๊ะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเนาะเพื่อนๆไม่เอาดีกว่าข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ไม่ใช่ไรนอนสูงโอ้ป้าอ้อยส่งยักษ์สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเพื่อนๆทุกกระถางเลย เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักเนาะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า